You make me feel so.
Million Channel.
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Max Million Channel เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เนี่ยมีตัวใหม่มานะครับผมเป็นตัวนี่ครับ Punkhazard นะครับ4 สเต็ปชุดที่ 3 นะครับผมเป็นคุซันนะครับ อดีตพลเอกนะครับผมของกองทัพเรือนะครับ โอเค อดีตพลเรือเอกกองทัพเรือคุซันนะครับ drop rate เนี่ยอยู่ที่ 1% นะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูว่า4 สเต็ปนะครับตอนนี้มีให้วนอยู่ 2 รอบนะครับ4 สเต็ปเดี๋ยวเรามีอยู่ 400 เพชรนะครับ ใช้รอบละ 50 เพชรเดี๋ยวเราวนหมด 2 รอบเลยนะครับ ดูว่า 400 เพชรเนี่ยเราจะได้คุซันเวลอะไรนะครับผม ไปครับลองไปดูกันวันนี้ ไปครับครั้งแรกครับพึบ ธงทองมาตั้งแต่ตาแรกเลย ธงดำนะครับ คุซันนะครับ ตอนนี้คุซันเนี่ยเห็นว่าไปเกี่ยวข้องอยู่กับกลุ่มโจรสลัดหนวดดำนะครับที่ตอนนี้เป็นจักรพรรดินะครับผม ในมังงะนะครับ จะออกกี่ตัวนะครับ สุ่ม4 สเต็ปวน2รอบนะครับผม ตาแรกนิ่งเลยนะครับ ดอนคลีครับมาแล้วครับเป็นตัว เป็นโซโล2ปีนะครับ ชอปเปอร์ครับโอเคก็ตาแรกไม่การันตีนะครับได้โซโลมา1ตัวนะครับก็ต่อไปเนี่ยหมุน11ครั้ง50เพชรการันตี4ดาว1ตัวแน่นอนนะครับมาดูว่าจะได้เป็นตัวอะไรนะครับ คุซันมาหน่อยคุซัน อุซอฟครับ ดอนคลิกครับ ซันจิครับผม อัลวิด้า นามิครับ ซันจิ เป็นตัวอะไรครับ4ดาวการันตีเป็นโอนามิวาโนคุนินะครับ มีอีกไหมมีอีกไหม4ดาวมาอีกไหม นิ่งเลย โอ้โหเป็นเทพ7เทพโจรสลัดบากี้นะครับผม โอเคก็ได้4ดาวมา3ตัวแล้ว ต่อไปนะครับการันตี4ดาวเหมือนกันครั้งที่3ไปครับ คูซันมาหน่อยคูซันมาหน่อย หัดจังนะครับผม ชอปเปอร์ครับโอ้โหนิ่งไปเลยนะครับ จังโก้ครับ กับตันคุโระครับ โซโลร่างแรกเลยนะครับ มอร์แกนครับ ดอนคลิก เป็นตัว เป็นโอ้โหโปรโตกัส DS นะครับผมร่างสงครามนะครับ มาสักที โอ้โหเป็นคาเวนดิสไม่มาสักทีนะครับกูซันนะครับอันนี้ step ที่4เนี่ยเราได้แน่ๆแล้วเพราะว่าต้องการันตีให้เรานะครับ1ตัว ปะ ตาเนี้ยกูซันมาแล้วแต่ขอเบิ้ลได้เลยได้ไหมขอเบิ้ลมาแบบ 2-3 ตัวไปเลยนะครับ มอร์แกนครับ นามิครับผม ออกยากเหมือนกันนะครับทำเป็นเล่นไป โลโลโนอาโซโล จังโก้ครับ บากี้ครับผม เราได้แน่แหละแต่คงไม่มีเบิร์นเลนนิ่งขนาดนี้นะครับ <laughs> คาวาจินะครับ เป็นคาคุมาก่อนนะครับผม มาแล้วครับผมอดีตพลเรือเอกกองทัพเรือคุซันนะครับสายหมัดสีเขียวนะครับก็4 step ได้มาตัวเดียวการันตีนะครับผมปะรอบที่2นะครับเราจัดไปให้หมดนะครับ400เพชรของเรา ดูซิว่าจะได้ถึง5ดาวไหมนะครับ ตัวแรกก็มาเป็นโรบินเลยครับ อุซอปครับ มิดเวนเดย์นะครับ มอร์แกนครับผม กัปตันคูโรครับ กลายเป็นบาร์กี้นะครับมาซ้ำนะครับ ก็คูณอีก200เศษนะครับน่าจะเวล70ละ โลโลโนอาโซโลครับ โซโลอีกแล้ว นามิครับโอเค step แรกไม่การันตีก็ได้สีดาวมา2ตัวนะครับแต่ว่า ก็ที่คุ้มก็น่าจะเป็นบาร์กี้นะครับผม โอเคไปครับต่อไปครับการันตีสีดาว1ตัวแน่นอนจะได้เป็นตัวอะไรนะครับ ธงทองมาแล้วครับ คูซันมาเร็วคูซันมา ผมอยากให้มันมาก่อนการันตีมากเลยนะครับแต่เราจะได้ชื่นใจนะครับว่ามัน5ดาวแน่ๆนะครับผม คุโรบิ มิสเวนเดย์ครับ จังโก้ครับ การันตีเป็นตัวอะไร มอร์แกน คูซันมาหน่อยลูก มิสเวนเดย์ครับ เป็นลูฟี่ทาโร่นะครับผม ได้ทั้งโอนามิทั้งลูฟี่ทาโร่เลยนะครับต่อไปครับ step 3การันตี4ดาวเหมือนเดิม1ตัว มาดูว่าจะเป็นคุซันไหมนะครับเราก็ยังหวังคุซันอยู่เรื่อยนะ มันไม่มาสักทีนะครับผมมาแต่การันตีนะตัวเดียวเลยนะครับผม ใครเป็นยังไม่รู้นะแต่ว่าผมว่าผมเกลือนะถ้าเกิดต้องการคุซันนะครับ ดูกันครับว่าการันตีเป็นตัวอะไรนะครับรอบนี้ มิสเวนเดย์ครับ โรบินครับ บูจิ คุโรโอบิครับ เป็นตัว อ้าวเป็นคุซันครับผมมาแล้ว โอเคอย่างนี้เราค่อยอุ่นใจหน่อยว่า5ดาวแน่นะครับผม4 สเต็ป2รอบ400เพชรนะครับ มาลองดูเผื่อว่าฟุกจะได้แบบมาอีก4ตัวเลยอะไรอย่างงี้นะ ฝันไปหรือเปล่านะโอเคเดี๋ยวลองดูกันครับสเต็ปสุดท้ายครับการันตีตัวใหม่1ตัวแน่นอน ปลึบ เบิ้ลมาหน่อยเบิ้ลมาหน่อยอลูพิด้าครับ ฮิงุมะครับผม นามิครับบลู แฟรงกี้ครับ โซโลโหนิ่งเลยอ่ะไม่มีสีดาวเลยอ่ะ ได้การันตีตัวเดียวแน่เลย เป็นตัว คุซันครับผม เรียบร้อยการันตีตัวเดียวคุซันเป็น5ดาว ไหนเป็น5ดาวโชว์พี่หน่อยสิพรึบ ตัวอื่นมาขัดอยู่นะครับ มาแล้วครับผม เอื้อ แหมมันเท่จริงๆ โอเค ก็สรุปนะครับ400เพชร4สเต็ป ก็ได้คูซันมาเวล85ดาวนะครับผม ก็เดี๋ยวถ้าเกิด มันเป็นยังไงบ้างมารีวิว skill อะไรดูกันอีกสักทีนะครับวันนี้ก็ใครเปิดได้ไม่ได้ยังไงมาพูดคุยกันได้นะครับผม วันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ